มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านหนองโก๋มนะคะ จากการเดินทาง จุดหมู่บ้านหนองผานะคะ ไปยังหมู่บ้านหนองโก๋มนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีค่ะ จากมุมกว้างนะคะ เส้นทางจะไปยังเส้นทางเมืองลานะคะ ผ่านสนามบินเชียงตุงนะคะ ก็จุดนี้ค่ะที่เราจะไปนะคะ ก็คือหมู่บ้านหนองโก๋มนั่นเองนะคะ หมู่บ้านหนองโก๋มเป็นหมู่บ้านพี่น้องไตหรือว่าพี่น้องไทยใหญ่นะคะ จะเข้าวัดหนองเดือนะคะ หมู่บ้านหนองโก๋มนะคะ ทำสินค้าเกี่ยวกับกุ๊บนะคะ กุ๊บดำนานะคะ หรือว่ากุ๊บตกแต่งออกงานต่างๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามชมต่อนะคะ วิธีการทำกุ๊บของหมู่บ้านหนองโก๋มกันนะคะ
ดูดิแบบอ่ะวิสีเขียวหวานหน่อยโย่พวกสีจะมาสีเขียวเนี่ย
ปาก
อุ้ยไอศครีม
ใครมีวะเบิ่นมีหนอถูกผู้น้าใจเนาะ
มีมีเต้าหวยภาษาคอนโอ้พ่อค้าขายทุกอย่างเลยเนาะขายสิ่งดีๆเลยเนาะเซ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 นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หมู่บ้านหนองกลมอยู่นะคะแล้วเราจะไปถูกไปไปดูไปดูวิธีการทำกุ๊บของที่หมู่บ้านนี้นะคะแล้วก็เราก็จะอุดหนุนกุ๊บเนาะถ้าใครสนใจก็ไปซื้อสั่งซื้อได้นะคะที่
ใช่ค่ะ เราจะไปเราสองคนจะไปลำนานะคะอาจารย์อุดหนุนกุ๊บไผ่ลำนา
ดำนาดำนาเป็นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เป็นแต่ไม่สวย
<laughs> ดำเป็นแต่ไม่สวยเพราะว่าอะไรที่น้องหอมหนุ่มไม่ไม่ค่อยจะได้ไปดำนาเนาะ
ใช่ น้อยแน่
อืมอันปาก
เฮ็ดเอาก็เรียวอ่ะ
อะไรอัน
เฮ็ดแล้วก็เรียวะ
ทำเองเหรอ
เทียมจะกาเปิ้นเออ
อ๋อ
ปากนะ
บ้านนั้น
กลับอ่ะนะ
อันปากนี่
อืม
โอ้ยไอศครีมโบราณ
อุ้ย
มีอันนี้เป็นโถเนาะ
ซาลาเปาก็มี
อันนี้เป็นถั่ว
นี่เป็นเนี่ยไมโลไมโล
นี่เนาะ ไมโลอ่ะ
อืม
อ๋อ
นี่กู
ไมโลอันนี้เป็นอะไร
อยู่ถูกผู้เนาก็ถ่ายก็เลยเนาะถูกผู้เนาเมืองเฮาเนี่ยเนาะ
โอ้ ขอบคุณนาวอ่ะ
เออ
เต้าหู้นะคะอันนี้เนาะ
เมืองไทยมีวะนะเบิ่นมีหนอถูกผู้เนาใจเนาะ
มีมีเต้าหวยเ
มี
เต้าหวยเอาใจเนาะพวกใครลืมลืมปอกมาหึงเต้าหวยเต้าหวย
ขาเรียกว่าเต้าหวย เออ อ่าอยู่เมืองไทยอะก็อยู่เมืองไทยละ
อยู่รออยู่แปดปีปลายเนี่ยปอกมาบ่เศร้าปีปลายอ่ะ
โอ้ไปทำงานที่เมืองไทยนะคะ
อุ้ยข้าวควยนี่มี
สิบแปดปีกว่าเลย ทำไมทำไมถึงกลับมา
กากางมาเอาดีเฮือนแทงสี่ร้อย
ฮ่า
โอ้ยยังไง
อืมมีเงิน
<laughs> มีเงิน ไปเหตุการณ์ซัง
การสังก็เฮ็ดหมดเนี่ยอยู่โรงงานก็อยู่อยู่บริษัทก็อยู่โล
โอ
ประกอบการเฮ็ดแคปสกอร์
้ เฮ็ดแคปเฮ็ดแคปสกอร์
อ๋อ
อืม
เก็บสกอร์
อ๋อที่ประเทศไทยเหรอ
อืม
ที่ไหนประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่ที่ตั้งสมุทรสาครอ่ะ
สมุทรสาคร โอ้ พ่อค้านะคะ เจอพ่อค้าอยู่ที่ประเทศไทย
โอ้อยู่ในปุ่นเอออยู่ที่ปุ่นเนี่ย
นานมากเนาะ
สมุทรสาคร
อืม
พูดยังพูดภาษาไทยได้ไหม
อ่ายังได้อยู่
อยู่ได้อยู่เนาะ
อืม
อะไร
อ๋อได้นะเอาอะไรเอาอะไร
เพื่อนนี่เป็นข้างล่าง
อุ้ยที่นี่ขาย
อันนั้นแคปผักส้ม
โอเคผสม
อืม
มีทุกอย่างเลยนะคะแคบน้ำนำก็มี
ก็กินอันได้เลยมันแก้วในของกัดหลงหวานอ่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้หวานอ่ะเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะ เออ
พอหน้ามานำนำแต่ไม่ขาย
น้ำมีน้ำโถไอ้คาราเปา
มีน้ำโถแกขายทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
ขายที่นี่ดีเด้อเนาะ
เราขึ้นเนินร้อยปุ่นนี่
ก็ขึ้นร้อยกัน
ต้อง ตั้งวันไส้ปุ่น
เฮ้ยจะกินข้าวคืน้
โอ กินนะให้กินก็ซื้ออะไร
ตั้ง ตั้งคืนการที่วันไส้ปุ่น
โอ๊ตโอ๊ตนะคะอันนี้เป็นเต้าหวยน้ำขิงเออไม่ใช่น้ำขิง
ก็ไม่ เออเอาไป
ใส่ในน้ำอ้อย
ใส่กะทิน้ำอ้อย
อุ้ย
อืม
ข้าวมันไก่ก็มี
อืม
โอ้มีเจ
โอ้มีเจเจ
หาปากให้คำมันไก่
เจ มีเจเจนะคะ
เออ
ยินดี
คิดว่าแถม
<laughs> เออในปาก
ว่าแถมนะ
<laughs> กินเรือเรือปากเลยโอ้ยอัน
อืม
ใช่
นี้เป็น
พง
อวดอ่ะ
รถพุ่มพวง
อืมพวงพวงนั่นน่ะ
แต่นอ
เป็นคน
รถพุ่มพวงนะคะ
อืม
เป็นคนบอกน้องคำหนูแล้วพี่ใหม่ กลับมาลืมเอง
<laughs> การกินก็กินแบบนี้ <laughs> กัดตูดนะคะ
เออ
<laughs> พาไปชมกรุ๊ปหน่อย
อุ้ยซับสีแดงออก
ให้มากินนะ อุ้ยอันสีเขียวหวานเลยโย มันจะมาสีเขียวหน่อยเนาะ
เอ็มเขาเอาตำแหน่งนั้นเนี่ย
อืม
เออหนูกลับนั่นแหละ
เริ่มหมดเลย อ๋อตุ้ยอายุกับเฮือนะ
สองอ่ะก็ใครไรที่ตุ้ยอ่ะเปียดโอ้
อันตุ้ยอ่ะ อ๋อ เป็ดซี่ป่าวะ อ๋อ
ตื้อเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
เออแข็งแรงกว่านี้เฮ็ดก็ก็แก๊กๆอะไรอยู่เนาะ
อืม
<laughs> อันตุ้ยเขาอยู่ที่นี่มาหึงเอาวะ
โอ้เสียชิบปีโอ้
สี่ห้าสิบปีอะเหมือนนั่นบ้านน้องกลมนี่อันเปิ่นลูกไหนมาอยู่
ของกลมเนี่ย
เออ
เปิดต้นมีที่ไหนเออ
คนที่มีไหนอะอ๋อ
อืม มันที่มีไว้ที่ไหนหึงหนาวเออเปิ้นเจ้าโอ้
อ๋อ
โหเมียเท่าเขาน่ะเป็นกูยังล่ะ
อ๋อ
ยังล่ะแล้วปอเท้าเขามาเมียแล้วเขามาอยู่จอม
ยังละ อ๋อ
ได้เอาอยู่เวียนแล้วเออปอเท้าเชียงก็เอาก็อยู่จอมเปิ้นใช่แล้วเออ
อ๋อ
อืมมือหางเขาอยู่ยังล่ะนะ
อยู่ยังละ
อืม
อ๋อเมื่อก่อน
เพื่อนเม็ดเท่าของนั้นมีที่หิมไม่หุ้งเน่ไผ่เตอไม่หุ้งเน่เพื่อนเขา
คุณยายอยู่ยังละ อ๋อ ไม่ฮงไม่ฮงเมืองละเออ
อืม
ยังละ
ยังละยะ
เออมีสามเฮือนสี่เฮือนเมือง
ยังละอันติเปิ่นเฮ็ดอันออยอะนะ
อืม
จ้ะตั้งใจยังละ
อ๋อ
ใน
นะ
ยังลาตั้งเนี่ย
ยังลาตังปุ่นเนี่ยอ๋อ
ยังดานี่การที่มันมีแต่กระโตเนี่ย
อืม
มันใจที่เขาไก่ให้เหมือนเจ้าใจ
อยู่กันสองก้อกะอยู่กัน
มันใจฮัดอ้อย
ลูกหลานเนาะ ลูกหลานจังอยู่จ้อม
ที่ปุ่นน่ะ
เออตีเนี่ย
ที่ในมีเออมีลูกพ่อ
คนใจอะอ๋ออยู่อยู่ไม่สายมันอยู่กะ
อยู่แม่สายในมีเออลูกปอเท่าเนี่ย
มี อ๋อ
อ้อมจ้างกวางนะ
อ๋อมันจังการนะเนาะ
อ๋อมีลูกอยู่ในซ้ายมั้ง
ลูกปอเท่ามีหลานมีอะไรพี่ไอมีเออไม่ใช่
อ๋ออยู่ไม่ซ้ายเนาะ
อืม
อืม
พี่ไอเนาะ
ลูก
พี่ชาย
แล้วก็ลูกอีกอ่ะ
แล้วก็ลูกอีก
พี่ไอก็มีหยังก็มีไม่ใช่
อยู่ที่แม่สายนะคะ อันหันปนว่าอันซึ่งก็หมู่บ้านนี่หนีไปอยู่แม่สายน้ำไหนย้ำใจกะ
เดียวเนี่ย
เออ
มันก็นับ
บ่น้ำอะ
อีดออด
อีได้น้อยแก่เนาะที่ไปอยู่เนาะ อ๋อคุณยายบอกนะคะว่าไม่ค่อยมีเยอะนะคะก็นิดๆหน่อยๆเองนะคะเนาะจากที่เราถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่ในหมู่บ้านหนองกลมนะคะ นี่อันนี้จะเป็นบ้านอันนี้อยู่ข้างล่างนะเย็นมากเลยเนาะ ส่วนมากบ้านก็จะใช้ดินขอนะคะแล้วก็ทำกุ๊บนะคะทำกุ๊บทำศาสตร์เนาะศาสตร์ก็เฮ็ดวะ
อ๋อ ฉาดเอกูไปเดียวเนี่ย
ศาสตร์ได้กุ๊บเนาะ
อืม
อันกุ๊บนี่เฮ็ดส่งเหมือนกันนะ
อ๋อ เมื่อส่งเปิ้น ในเวียง
อืม
อันนี้เหงหาเปิ้นขายสองเหง
อืม
อืม
ใครส่งเฮงเนาะ
แต่
เฮงหากันเนาะ
อืมอันนี้ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นธรรมดานี่ เฮงหา
สองเฮง
สองเฮง ยายจีซังค่ะ คุณยายจีซังอ่ะ พี่ตัวอยู่ซัง
จึง
ตัวอยู่ซัง
จึงนายคำ
นายคำไหมอ๋อนายคำนะคะ
นายคำ
กุบหลอกนี่ไม่เฮ็ดเนาะ
กูหลอกเม็ดเท่าเหนือก็เฮ็ด
ไม่เท่าคนเนอะไอเดียวเฮ็ดเดี๋ยววะ
เฮ็ดมันเฮ็ดเฮ็ดไว้เช่นบ่ก็หอยเฮินเนาะ
ไม่เฮ็ดอะ อ๋อเฮ็ดเฮ็ดไว้แต่มีอยู่กะอันเฮ็ดไว้อะ
เออมันเป็นน้องไอ้ทองแค่มีบ่เออมี
เมียอันว่าเองก็เมีย
กำกันมือด้วยน่ะ
มื้อนี้มันเหมือนกะ
ฮะ
จะงามมื้อนี้ จะงามมื้อนี้
ไหนอ่ะ
เออ
โอ้งานở đây gần เอออืม
งามมื้อนี้อะอ๋อโอ้เขาขะไร
เออกำกันมือด้วยล่ะ
อ่ะ
อืมเฮ็ดไว้
ไอเดียวมันเฮ็ดเนาะ
หรือมันเฮ็ดอันไหนแก
อ๋อเฮ็ดอย่างเงี้ย
อืม
อืมช่วงที่ดำนานะคะ
มันเป็นน้องไม่เท่าใช่
เป็นน้องอะอ๋อเป็นน้องเป็นน้องไม่อุ้ยนะคะ อุ้ยสายตาดีมากเนาะ
แก
สอนเข็ม
มันเป็นน้องยิ่งเม็ดทองก็มันเฮ็ด อยู่เฮ็ดจังไหนรู้หลายกุ้งงามมันเฮ็ดเด้อ
อ๋อ
ทางอินมาอย่างที่เฮ็ด
ทั้งอินกันเนาะ
อู้งามเลยนะหรอในเม็ดทองสมอง
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็งามเนี่ย
เฮ็ดหลายๆเช่นแก
ว่าก็คุณยายบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำกุ๊บดอกไม้เนาะเอามาให้ดูหน่อย กุ๊บดอกไม้นะคะแต่ช่วงนี้จะทำกุ๊บแบบนี้นะกุ๊บธรรมดากุ๊บที่เขาไปดำนากันนะคะ นี่อันนี้คือกุ๊บดอกนะคะกุ๊บดอกไม้ที่ตกแต่งด้วยสวยงามนะคะ
แต่
อันกุ๊บนี่เอาสมาเฮ็ดอะ
กาบก็เออ
กับอะเนาะกระปุกนั่นน่ะเนาะ
กระปุก
สนแคบขอเตียกันเนี่ย
กาบก็ชื่อเพิ่นตัวนั้นนะ
กลับไปเสือมะ
อืมเชื่อดีมั่งมึงลังเนี่ย
เมืองลัง
เปิ้นเก็บมาขายเออ
อ๋อตักเมืองลังน่ะเนาะตักเมืองลังป่าไม้เพียวน้ำเนาะ
อืมมังงอนด้วยน่ะอืม
อืม
ต้องไปซื้อ ซื้อที่เมืองลังมาครับ
อันนี้เม็ดเท่าเฮ็ดอยู่ๆกันเนี่ยมันใช่มันหลอกอันเม็ดเท่ามันโดยใช้หลอกก็คือยังก็เอามือด้วยล่ะ
อ๋อก็คุณยายบอกว่าคุณยาย
<laughs> เออ
ยังไม่ใส่ดอกเยอะนะคะถ้า ถ้าน้องทำเนี่ยจะใส่ดอกเยอะกว่านี้นะคะจะสวยงามกว่านี้เนาะ อันนี้จะเป็นกุ๊บธรรมดานะคะ
ปปปุ่นจังมาพี่น้องไทยมาเอากว่าที่
โอ้เจอเจอ
เนาะเอาเอาเบอร์ พวกเจ้าไหนก็เอาเอาเอาเน่นนะว่ามา
อืมอืม
เปิ้นจังมาแล้วเนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่แพงเนาะ ไม่แพง
ไม่แพงใช่เห็นเห็นห้า
อืมประมาณเหรียญห้า
ถ้าส่งนี่เห็นห้าขาย
สองเหรียญสองเหรียญอืม
ที่มันร้อยกว่า เราก็จะมาสอบถามยายดูนะคะว่า ทำกี่วันถึงจะเสร็จนะคะกบใบหนึ่งนะคะ อ่าเฮ็ดเฮ็ดมากี่ปีแล้วเนาะ กบเนี่ย
หลายสิบปีมันนั่งอ่ะ
หลายสิบปีอะ
เสียสิบปีแล้ว
อ๋อสี่ห้า ทำมานานมากนะคะสี่สี่ห้าสิบปีเนาะสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะคะ
อืมห้าสิบปีเลย
อ๋อทำเฮ็ดกี่วันอย่างเดียว
เนี่ย
อันหนึ่งอะ
นึงอันน่ะ
อ๋อ
เหี่ยวเออวันก็
วันหนึ่งเดียวอะวันหนึ่งได้หลายอัน
ก็เฮ็ดเจ้าไหนเป็นอันเป็นอันกันแน่
อ๋อ
เฮ็ดในเหี่ยวเมื่อว่าเหี่ยวสิบห้า
เมื่อวานยาวสิบห้าอ๋อ วันละสิบห้าไวได้นะคะเมื่อวานเสร็จไปนะคะสิบห้าไวนะคะแต่วันนี้ก็น่าจะเสร็จเหมือนเหมือนกันเนาะ ค่ะก็ ทำก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะเฮ้ยคุณบาเจีย
ต้อง
มันเก่งข้างไงตอนนี้
น่าจะต้องมีอันนี้เนาะ อันนี้เป็นของสร้างอ่ะ
เท่า อันนี้เป็น อันกวักน้ำนมน่ะ
กุ๊กน้ำนมอ่ะ
โกนน่ะอืม
อ๋อกระป๋องน้ำนมนะคะแล้วก็มามาทำกุ๊บได้ด้วยนะคะเขาก็เอามาทำทำเนาะอ่า
อืม อืม อัน
ตอนตอนเอามาเฮ็ดนี่เป็นกระป๋องน้ำนมอยู่อ่ะ
อืมปาก
เอามาเฮ็ดเอาก็เดียวอ่ะ
ชื่อมันเออปาก
ซื้อบ่นะ
เจ็ดเพเจ็ดเหง
อ๋อ ร้อยหนึ่งเจ็ดพันจาร์ดนะคะ พอซื้อมาอ่าซื้อมาแล้วก็เอามานั่นเนาะก็เอากระป๋องนี้มันทำมาสุดยอดมากเลยนะ
ไม่ชื่อเปิดเออ
ซื้อเปิดนอ
ชื่อที่น้องยี่มันนี่
อ๋อไปซื้อที่หนองเยนะคะเขามีการทำขายเนาะ
มันเฮ็ดขายอ่ะ อืม
แล้วก็เอ้ยที่เขาเก็บขวดกระป๋องอ่าน้ำนมเนี่ยเขาเก็บไปอ่ะเขาไปทำแบบนี้นี่เองนะอืมแล้วก็ มี ไอ้เป็นกระป๋องอันนี้ทำเองกระป๋องอันนั้นอ่ะ <laughs> ปียา <laughs> แล้วก็ ประณีตมากเลยนะคะงานฝีมือเนาะ
ก็ฟ้อง
งานฝีมือของเขาอะนะก็มีเขาเรียกว่าอันนี้เป็นอ่ากาบไม้เพียวเนาะกาบไม้เพียวไม่ใช่กาบปก
เออ
กาบปกนะคะ
หก
เนี่ยกาบปกแล้วก็ต้องไปทาสีอีกนะอืมทาสีแล้วก็กว่าจะทำได้นะไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะกว่าจะทำแต่ละขั้นตอนขั้นตอนเนาะจนมาถึงขั้นตอนที่ใส่ข้างบนนะคะ ใส่ข้างบนเสร็จถึงจะ ถึงจะเรียบร้อยอันอันเฮ็ดมันดีก่อนเรียวกะ
เดี๋ยว
อ่าทำแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็ไป
ใส่ในแท่งใส่ในแท่ง
ใส่ ใส่
อันนี้
อ๋อ
อันนี้มาใส่ที่ในแท่ง
เอานี่มาใส่ทางกันเนาะ
ที่ไหน เฮ้ยในของที่แล้ว อืม
อ๋อ ต้องมีอันนี้มาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ
<laughs> อืม
นี่อันนี้เป็นอะไรเป็นไม้เองนะคะ
<laughs> จ้ะ
นี่ แบบนั่นมากเลยอ่ะแบบประนีประนอมมากเลยอ่ะ
โอ้บอกเลยนะชีวิตชีพสองปองนะ
โอ้
ของที่ไรขาย
นอ
อืม เฮ้
สิบสอง
เฮ้ยอย่าเบ้อ
ใช่ไหม ยาก ทำยากอยู่นะคะคุณยายบอก <laughs> อันนี้เป็นงานฝีมือเลยงานฝีมือล้วนๆนะคะ
ซ้ำวักวักวัก
เออทุกอย่างทำด้วยมือหมดเลยนะคะแม้แต่กุ๊บแต่งนะคะแต่งแบบนี้ก็ทำด้วยมือทั้งหมดเลยนะคะ
ลูกอ่อนเขาวักอย่างอ่ะ
อ๋อตัวอ่อนเขา
ปากเลยโหกเหงอ่ะ
อันไหน
อันนี้
อันเนี้ยอ๋อลูกอ่อนเขาคะนะ อ๋อบอกว่าเป็นลูกๆหลานๆนะคะทำปางหนึ่งก็คืออ๋อ
<laughs> ปากโหกเหง
ปางหกเหงอ๋อหนึ่งร้อยอันนะคะก็หกพันจาร์ดเนาะหกพันจาร์ดเองนะคะก็ ก็ทำเป็นบงๆไว้อะบงๆแล้วก็เอาเย็ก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 ก่อนดูดิแบบ เนี่ยทำแบบเป็นลายไว้ด้วยนะลายลายไว้เนาะ ก็จะเป็นมุมมุ้ยซื้อเฮ็ดเนาะ <laughs> แพ็ค อันนี้จะเป็นอันใหญ่นะ
เจ๊
นี่เป็นใหญ่
<laughs>
คนคนอ่าคุณยายฟังภาษาไทยเรารู้เรื่องนะ <laughs> เราพูดอะไรคุณยายรู้เรื่องหมดเลย โอ้สวยอันนี้สวยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไป คุณยายบอกนะคะต้องทำทีละขั้นตอนเนาะทำทีละขั้นตอนนะคะอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะที่คุณยายก็ทำเนาะ อย่างนี้เสร็จแล้วต้องนำไปวันนี้จะมีขายอ่ะ <laughs> อะ เมียนไปอ่ะ
อ๋อเลยสั่งแล้วนะ
อ๋ออันนี้เนี่ยน้องหอม ได้ถ่ายดูดิ <laughs> เอามาซุปด้วยหรอ
ไม่ต้องเลยสั่ง
น้อยๆอ่ะเอ้ยสวยเหมาะกับน้องหอมหนุ่มมาก เราต้องสั่งเอานะคะถ้าถ้าใครสนใจต้องสั่งนะ
เอาไป ใช่เอาไปประดับบ้านก็ได้
สั่งเอานะคะ
ค่ะก็ถ้าท่านถ้าท่านไหนสนใจกรุ๊ปนะคะก็สั่งเข้ามาที่น้องหอมหนุ่มได้นะคะอ่าต้องสั่งออเดอร์นะคะ
ต้องสั่งไว้ออเดอร์เข้ามาถ้าไม่นั้นไม่มีนะคะ
ต้องสั่งออเดอร์ ใช่ ใช่ค่ะเราต้องถ้าสั่งออเดอร์เราก็จะมา
ทำให้
ทำให้นะคะ นี่สวยๆเลยเอาไปประดับบ้านเขาไล่นะคะ
อันนี้ใบเด็ก
อันนี้ใบเล็กนะคะนี่ เหมาะกับเด็กๆก็ได้เนาะใช่แบบว่าเออห้าหกขวบเนี้ยสิบขวบประมาณนี้เนาะนี่ก็ได้นะคะสวยๆราคาสองร้อยนะคะ
ราคา
ไว้ได้สองร้อยสวยๆงามๆถ้าใครใส่แล้วต้องสวย
สั่งซื้อที่ใคร
สั่งซื้อที่น้องหอมหนุ่มก็ได้ค่ะนั่นก็พี่ใหม่ก็ได้นะคะ
ไอ ดี
ไอ ดี phonthon นะคะ ค่ะแล้วก็ทางเพจนะคะน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะแล้วก็น้องใหม่เชียงตุงนะคะถ้าเข้ามาได้นะคะหรือว่า
ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตากแดดแห้งไอ้เหมือนในนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้นะเนาะ
อืม
อันอันนี้เจน้ำมาวะ
เจ๊นะนั่นเฮ็ดเป็นอืม
อ๋อต้องแช่น้ำไว้ให้มันเน่าก่อนนะคะ
เฮ็ดมันเฮ็ดไว้ที่มือเดือนสามพุ่นเนาะ
ให้เน่าก่อนพอเน่าเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นเส้นๆนะคะทำเส้นๆแล้วก็เอามาทำเป็นหยักๆอันนี้ใส่ขอบมานะแต่กะ
เอออันนี้เดี๋ยวเฮ็ดขอบเนี่ย
อ๋อ
โอ้ตอนนี้ไฟมาเลยเนาะ
จะทำขอบ จะทำขอบไว้นะคะ
นี่ อันนี้ใส่จิกที่ไหนนั่น
อ๋ออันนี้ทีละขั้นตอนไว้ก่อนนะทำอันไหนอันนั้นเสร็จนะพอทำอันไหนอันนั้นเสร็จแล้วก็เขาค่อยมาประกอบกันแบบนี้นะคะ ไปทีละขั้นตอนขั้นตอนเนาะ นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ งานฝีมือล้วนๆจริง
อ๋อต้องใส่หมวกเลยนะเนี่ยเนาะ
อืมใช่
ๆอืมไม่ใส่มอกนี่เนาะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อยินดีค่ะ อ่าอันนี้ยังไม่ใส่ข้างในนะ คุณยายนะคะจะพาเราไป ไปดูกุ๊บนะคะกุ๊บกุ๊บ อ่ากุ๊บที่เขาทำเป็น เป็นดอกเป็นวันแบบนี้นะคะที่ตกแต่งสวยงามเนาะ งามมากนะคะ
เวลาใครได้เมื่อไหร่ก็
สวยงาม งานประณีตมากเลยเนาะ
มา มาตรงนี้ค่ะ
เมืองเปิดเฮ็ดมาเนี่ย
อืมปรับปรุงกันเลยเนาะ
เฮ็ดตามจังไหน
อ๋ออันนี้อันนี้ทำเรียบร้อยมากเนาะ
นั่งก็ก็เตะ
เออเนี่ยนี่ขา
นักตกกอกไว้อะ
อืม
นะวะ
ทำแบบ
อันหม้อมันก็เฮ็ดจังไหน
สวยงามแน่นนะคะ
เขาเสาไม้อันแกนะ
เออใจเนาะอันในกาดเป็นขายน่ะเนาะ
อืม
มันที่ถูกเดือนนี้ก็ใจแต่มันป้อนแน่นะ
จะเออ
แน่น
มันเนียนมันไหนนะ
อืม
ที่เมียดองน้องดูเนี่ยว่าเนี่ยโอ้พูดเมียดองได้ยังอ่ะ
<laughs>
แต่พอเขียนก๊อกก๊อกเหรองามเลย <laughs> ว่าถ่ายก็
บุงก็เฮ็ดอ่ะ
ฮะ
บุงก็เฮ็ดอ่ะ
บุ้งเฮ็ด
เฮ็ดกะ
อืม
อ๋อ
หมออีเออนั่นตันเฮ็ดเห็นแล้วก็หมออยู่ก็น่ะมันตันเฮ็ดผู้ห้องเลยบุ้งอ่ะ
อืม บุงก็ทำเป็นนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาทำเนาะ
อืมมันเนาะคนในกินยากินยาตัวนี้
ยาจูนะคะยาจูก็อันที่ช่างนะคะ
อืม
ที่ช่างแบบโบราณเนาะที่นี่ยังใช้ตาช่างแบบนี้อยู่นะคะ
เคี่ยวนะ
เขียวแต่เขียวนายเต็มไปดอนเด้อ
อืม เขาว่าเคี้ยวหมูดอนเนี่ยกำลังมากินข้าวหวาน
ตึกหนุ่มตึกก็เดินแดเออเอาโทรไปก็เลย
เออโทรมาเนี่ยนั่นน่ะเนาะอืม
ฮัลโหลมาก็โทรมา
เออจะเออ
เออก็รู้ก็
โอ้ใส่ไปสองสามเส้นเนาะ
อืมสองชั้นสองชั้นเออ
เธอสองจันเนอะ สองจันเนอะ
โอ้ใส่สองชั้นนะคะ
โอ้
อืมอืม
ไม่ใช่ชั้นเดียวเนาะ
เขาไม่ใส่สองสั้นฝนตกค่ะ
มันวางป้อนนะเนาะ
บางเลย
แล้วก็ต้นตกค่ะ
บาง
เออ
ชั้นเดียวเนี่ยมันขำอ่ะ
อ๋อ
มันเปียกอ่ะ
เฮ้ยสามจันอ๋อ
สองชั้น
เออ
สอง
สองชั้น
สองชั้น
เออ
ใส่สองชั้น
สองชั้น
กระปุกนะคะกระปุกไม้
จอนหมูสองชั้นสองชั้น
ถ้าเวลาฝนตกเนาะ
เขาทำจากไม้ธรรมชาตินะ
อืม
ใช่
คะ
เออ
ถ้าเวลาฝนตกมันจะไม่
ปกไม้ธรรมชาติ
อืม
ข้างในโอ้อันนี้ให้ไปได้กัน
เออนั่นจำจวนเถอะที่ไหนมันนั่นน่ะโอ้มันเกียนดีนั่นน่ะ
นี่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  อันนี้ไม้ไม้ปกเนาะ
เออ
เออ
อ๋อใส่จับอย่างนี้มันนะ
ไม้กระปก
เออเธอ
เออ
ที่เขาทำนะคะ
เอาจวนเขาจวน
装起
เนี่ย
น่ะมันจะได้เกียนดีนั่นน่ะ
的那น่ะ 装起的那น่ะ装起当灯那น่ะเออ
อ๋อ
ที่เนี่ย
这那เออเออเออ
เออเจ้าไหนก็นายจวนที่ที่น่ะแบบมันเกียน
这那น่ะเออ
กุนจูมันมันหนาลี
ดี
แข็งนี่นะ
นะเนาะ
อืม
เนาะ
เออ
มันหนาดีนั่นน่ะเอาก็เพิ่นจวนได้ยึดตัวดอก
อ๋อ
อ๋ออ๋อของเนี่ยเนาะ
ซ่อนเขาเขาเขาเรียกว่า
ยำยำยำเออนะ
เออ这那น่ะ
เสริมเข้าไปอีกเนาะ
ใช่
อืมเหมือนกัน
เพื่อจะให้มัน
เสริมเข้าไปอีกเพื่อจะให้มันแน่น
แน่นกว่าเดิม
อืมเย็บก็เย็บขอบมันก็มัน
แข็งแดงนะคะ
อ๋
มันมาน่ะ
โอ
อ้
สุดยอดมากนี่เขาไม่ขายนะคะใบนี้สวยมากเลย
ได้ไหม ใช่ สวยที่สุดเลย
ขายผมไหนอะ
นักตะกอนบินานอ
ไม่ขายนะคะ
เหมือนนั้นเชียงอะนายเฮ็ดขายก็เหมือนนั้นน่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่ เท่าไหร่เฮ็ดขายกับมันนี่วะ
เออเหมือนนั้นน่ะ
เหมือนจะไหนอะใช่
ก็เฮ็ดใหม่ทั้งอะไรเนี่ย
เออใครเฮ็ดที่ไหนก็
เฮ็ดใหม่ทั้งอะไรเนี่ย
ไอ้นายนายเฮ็ดไอ้เกี่ยวมั้ง
<laughs> เฮ็ดใหม่ทั้งอะไรเนี่ยกัน
มันไม่เกี่ยว
จะขายอะ
ยังไงก็ไม่ขาย
ขายขายกันเดียวมันคืออะไรนายก็เมียนชูไปว่า
เออ รา ราคาก็คือผมขายอ่ะขายเปี้ยงอิงผมขายอ่ะ
จะขายอ่ะขายหรอ
คุณยายบอกว่า ขายแพงเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะคะ
เนาะจะขายอ่ะนั่นเลยน้อยนั่งเนาะ
เนาะ
เพราะว่าหาเองก็ขาย
ใจอ่ะ
ใบนี้โอ้ยขายไม่ได้จริงๆเพราะว่ามัน
เหรอขายอ่ะ เออไก่ก็จะขายอ่ะ
มันมีราคามากเลยดูดีเนาะดูดีมีราคา
ใช่
อันบอกที่ไหนมันมีเทียงอ่ะว่ะ
นะคะ เออ
นายใส่
สวยๆ
หมอกมันจืมมี่
ไว้เลย
อ๋อหมอกมันเจีย
อืม
จะได้
อ๋
เอออันก่อนอัน
มันนี่ว่ะ
อ๋อหมอกมี
อ
มันมีเทียงอ่ะว่ะ
นา
หมอกนี้มันไม่มีอีกแล้วนะคะ
อืม
นี่
อ๋อมีหมอกนี่กันเลยเนาะ
เออเออ
มีมันอีกกันเลยนี่เนาะ
ปอราคานี่ปอว่าเฮ็ดขายนี่ราคากะกันอยู่มะ
อืมกากันนะ
กะกันอยู่มะเนาะอ๋อเอาน้องหอมหนุ่มขายเลย
อืม กากันนะเอาเจ้าจือว่าแก
ขายของเลย
ครับ
ใบนี้
ค่ะก็ถ้าใครสนใจกรุ๊ปที่แต่งหลอกแต่งแบบนี้นะคะก็สั่งเข้ามาได้นะคะคือใบละสามร้อยห้าสิบเองนะคะคือส่งไปที่ไทยไร่นะคะนี่สวยงามนะคะถ้าชอบสีแบบไหนก็สั่งได้นะคะสีฟ้าเอ้ยสีฟ้าเนาะสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองและสีส้มอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะแบบนี้ก็มีเนอะมีสองสีนะนี่สั่งเข้ามาที่เพจนะคะเพจน้องหนุ่มเชียงตุงได้นะคะแล้วก็ทาง ไลน์นะคะ phonthon นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะทางพี่ใหม่แล้วก็น้องใหม่เชียงตุงนะคะสั่งเข้ามากันได้นะคะรับออเดอร์เนาะรับออเดอร์นะคะต้องสั่งออเดอร์เข้ามาก่อนนะคะถึงจะ ทำให้นะคะชอบแบบไหน
อยากได้ใบเนี้ย <laughs> เขาไม่ขาย
อยากได้ใบนี้ใช่ไหมเอาเลยสวยมาก
เขาไม่ขาย
ใช่ใบนี้ไม่ขายแต่ต้องแต่ต้องทำเหมือนใบนี้ก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ขายเนาะแต่ว่าเอาไปไล่เอ้ย
<laughs> ใช่ เอาไปไม่ได้
เอาไปเอาไปไม่ได้
ต้องสั่งซื้อแต่ว่ามันมันจะไม่เหมือนแบบนี้เนาะแต่ว่าดอกจะไม่เหมือนแบบนี้นะคะ
ชอบสีเขียวใช่ ใช่ เพราะว่าหลอกไม่มาแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
เนี่ยหลอกไม้แบบนี้
ประณีตมากสวยงามมากนะคะ
สวยงาม ใช่
ใช่ค่ะสวยงามมากเหมาะกับเราเลยอะ
ใช่สวยมากเลย
เท่าไหร่ก็ไม่ขายแพงเท่าไหร่ไม่ขายใบนี้ <laughs> เจ้าของหวงมาก
แต่ว่าอันนี้มันนักเลยอินเนาะ
นักเลยนะ
นะตะก๊อกเลย
อ๋อให้ใส่นะเนาะ
มันใหญ่นู่นน่ะ นายใหญ่
เดี๋ยวนะ นี่ใส่แล้วสวยเลยเนี่ยเหมือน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 ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าใส่ก็สวยเลย
ใช่ใช่
นี่ไม่เท่าไม่เท่าลองใส่ตัวเราใส่สวยก็เลย
ไม่ต้องใส่
ในในคำชื่อด้วยว่ะ
นี่หนุ่มเลย
หนุ่มเลยโอ
อายุสิบห้าเองนะคะ
้ <laughs> อายุสิบ ไอเหมือนอายุสิบห้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแบบว่าถ้าที่ใครร้อนก็สั่งเข้าไปสั่งมาได้นะคะเวลาไปวัดไปทำบุญเนาะ
สิบห้า
อ่า
ใช่
อ่าใจอะ
อืมก็อะไรก็สั่ง
เป็นสาวหลังกำเนี่ย
สั่งแม่โทรไว้เลย
อ๋อสมัยทักแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็มาดูกุ๊บเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่กุ๊บแบบสวยงามมากเนาะโอเคค่ะสำหรับที่นี้เราจะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิป สำรวจหมู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลาไปก่อนไว้พบกับสาวไทยคือในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ